อย่างที่บอกไปนะ คำทำนายแต่ละอย่าง มันเกิดขึ้นจริงนะ มันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะ ถ้าเราเปิดใจที่จะรับฟังอะไรบางอย่างจากการทำนายดวงของผม ผมบอกให้เลยผมพูดหลายครั้งว่าเป็นการ เตือนภัย เช่นเรื่องของภัยพิบัติสงคราม หรืออะไรจะเกิดขึ้น หรือว่า เตือนสติให้เรามาระมัดระวังตัวเอง เราก็จะได้ไม่ต้องตกที่นั่งลำบาก อย่างน้อยก็รับรู้ไม่เสียหาย การใช้ชีวิตการทานอาหารมื้อเดียว หรือการใช้ชีวิตประจำวันอย่างที่ผมเป็นก็คือเสื้อ5ตัวกางเกง2ตัว กางเกงใน5ตัว ถุงเท้า5คู่ กระดาษทิชชู่5แผ่น <laughs> อะไรประมาณนี้ ออกไปนิดนึงนะคุณผู้ชมผมทำนายไว้ทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องของการเมือง ผมทำนายไว้ผมไม่ได้เพิ่งทำนายวันนี้นะผมทำนายเมื่อ2ปีที่แล้วตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งและหลังการเลือกตั้งแล้วผมเป็นคน เขียนในหัวข้อด้วยว่า ส่วนใหญ่เนาะเขาก็จะต้องรอการปิดหีบ เมื่อทำการเลือกตั้งเนาะหรือว่าการไปออกหาเสียง แต่ผมวันก่อน3วันก่อนผมบอกเลยว่าใครจะเป็นนายกใครจะเป็นพรรคการเมืองใหญ่ นี่คือเล่าให้ฟังก่อน2ปี แต่2ปีที่ผ่านมาจนถึง1ปีที่ผ่านมาทุกอย่างเนี่ยก็พูดเป็นลำดับ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือมันกำลังขมวด เดือน5ถึงเดือน7มันก็จะมีเกี่ยวข้องเรื่องของพรรคการเมืองรัฐบาลการยุบพรรค รัฐมนตรีสสสวที่มีปัญหาผมพูดมาก่อนที่มันเรื่องจะเกิด ฉะนั้นเนี่ยมันขมวดเข้ามา มันคือ วิกฤต ของพรรคการเมือง ของเสถียรภาพของบุคคล ที่มีความสำคัญในประเทศไทย บางเรื่องผมพูดชื่อไม่ได้ เพราะว่าต้องให้เกียรติ ถ้ามันเป็นเรื่องที่แบบ ทำให้เขาเช่นสมมุติเราพูดเรื่องของ การเสียชีวิต หรือ เขาเรียกว่าเรื่องส่วนตัวเงี้ยจะไม่พูด ผมจะพูดในเรื่องของ ที่เป็นหน้าข่าว แต่จะพูดก่อนว่าข่าวคราวของพรรคการเมืองจะเป็นไงเพราะเราเป็นประชาชนเรามีสิทธิ์ที่จะรับรู้เรื่องของพรรคการเมือง ของฝ่ายค้าน ของฝ่ายรัฐบาลหรือความเป็นไปของประเทศที่ผมทำนายเรื่องของ สงคราม จะมีความขัดแย้งกันระหว่างไทยเขมรไทยพม่า ซึ่งผมทำนายก่อนล่วงหน้า ไม่ใช่เพิ่งจะพูดวันนี้นะครับ ฉะนั้น วันนี้ก็เหมือนกัน ติดตามคำทำนายผมไปเรื่อยๆ